สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสู่ช่องช้าง จักรพันธ์ Official นะครับ ตอนนี้อยู่ในพิธีบุญเดือน 10 ครับ บุญข้าวสากนะครับพี่น้อง บุญไหว้บรรพบุรุษครับพี่น้องครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิทัง ทานัง เม ปริสุทธัง มรณากาเล อนุลาโห สีละทานัง อะระหันโต โหมะ นิพพานัง ปรมัง สุขัง นิพพานะปัจจโย โหตุ อิมัง สุภัคขยัง สังฆานัง สาลีนัง โภชนัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมิ อิมานิ มายัง ภันเต ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
ถวายภัตตาหารครับพี่น้อง เป็นบุญเดือน 10 ครับพี่น้อง บุญข้าวสากนะครับ บุญไหว้บรรพบุรุษครับพี่น้องครับ ให้เพิ่นมากินมาทานนะครับ ของเป็นความเชื่อนะครับ เป็นความเชื่อของคนอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เพราะว่าบุญนี้เพิ่นก็เฮ็ดมาโดนมานานนะครับ ตั้งแต่โบราณแล้วนะครับพี่น้องครับ
ขอเราท่านพยาบาล ข้างหน้าที่เราเลย
ตอนนี้เฮาก็นะครับ อยู่ที่บ้านยาง ตำบลยางนะครับ อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆา
เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ใส่ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับพี่น้องครับ พบกันคลิปหน้าครับ